แฮร์โทนิคของดร.ville นะแฮร์โทนิคบำรุงผมนะ สมัยนี้คือแบบว่าเขาทำขวดสเปรย์แบบนี้นะ เพื่อที่จะให้เราแบบฉีดได้ง่าย ๆ นะ เราก็ดึงปลอกออกมาเวลาใช้เสร็จแล้วก็เอาปลอกปิดฝากลับไปเหมือนเดิมนะผมขนนะช่วยบำรุงรูขุมขนนี่จะทำให้แบบเส้นผมเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะ แล้วก็อันนี้คือโยมาใช้ให้กับลูกค้าสำหรับรุ่นนี้นะแฮร์โทนิกนะใครที่แบบมีความรู้สึกว่าเห็นหนังศีรษะชัดเจนนะ คือแบบมองไกลๆก็ยังเห็นหนังศีรษะ คือมีความรู้สึกว่า ผมบางอะไรแบบนี้นะ ก็ลองใช้รุ่นนี้ดูนะ ขิงและก็โสมนะบำรุงผมบำรุงรูขุมขนนะ เพราะว่ารูขุมขนแข็งแรงก็จะทำให้รากผมแข็งแรงไม่หลุดร่วงง่าย นวดให้ทั่วเส้นผมนวดให้ทั่วหนังศีรษะให้รอบๆนะ ตรงไหนที่เราต้องการที่จะบำรุงเป็นพิเศษนะ เราก็ฉีดตรงนั้นมากหน่อยนะ ผ่านไปแบบสักระยะหนึ่งนะ คือก็เห็นความแตกต่างนะ